สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้พยุงนะครับแหมเงินนะครับ ลายนี้นะครับเรียกว่าลายนาคเกี้ยวนะครับจัดสร้างตอนปี 2564 นะครับตอนหลวงพ่ออายุครบ 100 ปีนะครับโค้ดที่ใช้นะครับก็จะเป็นโค้ดพัด100นะครับหลวงพ่ออายุครบ100 ปีนะครับ นี่นะครับ พัด100หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่านาคสมพงศ์นะครับ อักขระที่ตอกนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า พระคาถา16 พระองค์นะครับ ก็จะ ตอกมาเรียงกันมาเลยนะครับจากหัวถึงหางนะครับนะมะนะอะนกนะกะกอ นอะนะอะกะอังนะครับ บทเต็มของเขานะครับก็จะต่อด้วยอุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะนะครับ พุทธคุณนะครับของ พระคาถา16 พระองค์นี้นะครับ ถือว่าครอบจักรวาลเลยนะครับป้องกันคุณไสยนะครับ พุทธคุณ108เลยนะครับ ส่วนนะครับพุทธคุณของนาคเกี้ยวเนี่ยนะครับก็โดดเด่นเลยทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับแล้วก็อำนาจบารมีนะครับ ตรงนี้อักขระที่ตอกตรงนี้ก็เป็นนะครับดินน้ำลมไฟนะครับนะมะพะทะ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นนะครับพระคาถา นะครับ ที่เขาเรียกอะไรนะอะระหังพุทโธนะครับเอาไว้ภาวนานะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเขาเรียกว่าองค์พระนะครับยันองค์พระคล้ายๆกับพระปิดตานะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับทีเด็ดฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเรียกว่านะครับ มงกุฎพุทธเจ้านะครับทีเด็ดของลายนาคเกี้ยวเลยคือจะมีคาถาบทเต็มของมงกุฎพุทธเจ้าเลยนะครับจะอ่านว่านะครับ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับพุทธคุณของนะครับพระคาถานี้นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามงกุฎพุทธเจ้านะครับ พุทธคุณนี้ครอบจักรวาลเลยไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยอุบัติเหตุป้องกันฟืนป้องกันไฟป้องกันศัตรูนะครับขับไล่เสนียดจันไรอาถรรพ์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะครับเสริมดวงเสริมดวงเสริมดวงชะตานะครับเมตตามหานิยมเขาถึงเรียกว่า นะครับพระคาถานี้ว่าเป็นนะครับพระคาถาครอบจักรวาลเลยนะครับ ส่วนมาดูตัวนี้นะครับอันนี้เป็นนะโมพุทธายะนะครับเป็นพระคาถาที่นะครับหลวงพ่อพัฒน์ใช้นะครับมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนะครับมันก็จะตอบเป็นนะนะครับโมนี่ พุทธนะครับ ทานะครับ ทายะนะครับ จะสร้างปี64นะครับฝีมือช่างนะครับลองดูตัวหนังสือนะครับอันนี้เป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับ ตอกได้อ่อนช้อยนะครับสวยงาม นะครับแล้วก็แหมเนี่ยเป็นเงิน นะครับแหมเป็นเงินเนี่ยเงินเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับ จะนะครับบรรจุนะครับ คาถา บรรจุพุทธคุณเนี่ยนะครับได้ดีลองจากเนื้อทองคำเลยนะครับลองสังเกตอย่างนะครับต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาจะใช้ พวกวัตถุมงคลเนี่ยจะเป็นเงินนะครับ และนะครับต่อมาก็คืองานะครับงาเนี่ยมีอำนาจบารมีอยู่แล้วนะครับช้างเนี่ยนะครับมีอำนาจบารมี นะครับ สร้างน้อยมากนะครับสำหรับมีดด้ามงาของหลวงพ่อพัฒน์ลองสังเกตนะครับว่ายุคลึกๆเนี่ยนะครับ ปีลึกๆเนี่ยมีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จะไม่ค่อยมีด้ามงาจะไม่ค่อยมีฝักงานอกจากจะมีคนมาถวาย นะครับให้หลวงพ่อทำนะครับน้อยมากเนื่องจากนะครับงาราคาค่อนข้างสูงช่วงนั้นนะครับหลวงพ่อก็ ยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก มากนะครับจะมีโดยเฉพาะนะครับแต่หลวงพ่อเริ่มดังแล้วนะ ทางวัดก็เลยยังไม่ค่อยมีงบก็เลยยังไม่ค่อยมีด้ามงานะครับส่วนมากจะเป็นด้ามกระดูก นะครับและจะเริ่มต่อโค้ดเมื่อตอนปี60นะครับแต่อันนี้ปี64หลวงพ่ออายุ100ปีก็ตอกเป็นโค้ดตัวนี้ นะครับ ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะครับคำว่าชื่อของไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็นะครับแค่ชื่อก็นะครับน่าใช้และคนจีนเนี่ยนะครับชอบไม้พยุงมากนะครับก็ผมเองก็คือนะครับเพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับทางเพจ Facebook นะครับ YouTube ก็จะชื่ออั้มเองฮะพระใหม่นะครับสามารถแอดไลน์ได้ทางอันนี้เลยนะครับ 0634974628 นะครับหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับมีหลายรายการนะครับมี ทุกราคา นะครับเน้นการเผยแผ่ นะครับส่วนเรื่องซื้อขายกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วนับถือนะครับหลวงพ่อพัฒน์มากหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเท้าความกันแล้วเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเป็นศิษย์สายตรง นะครับจากหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทศอีกหนึ่งทีนะครับ หลวงพ่อเทศได้ทำนายไว้ว่าหลวงพ่อพัฒน์จะเกิด ปีนี้นะครับ เพื่อมาสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับหลวงพ่อเทศเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับและเป็นนะครับต้นตระกูลของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งที นะครับ ก็ถือว่าตรงทั้งนะครับ ตรงทั้งพุทธคุณ ตรงทั้งสายวิชา ตรงทั้งสายเลือดนะครับ และการปฏิบัติตนนะครับของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่กราบได้อย่างสนิทใจ และที่น่าเสียดายคือหลวงพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับ ก็เหลือแต่วัตถุมงคลที่เรานะครับได้ ติดตัวไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มีของเลียนแบบออกมามากมายนะครับ อะไรที่มีราคาขึ้นแพงขึ้นนะครับ ก็จะต้องมีของเลียนแบบออกมานะครับ อยากให้พี่ๆนะครับเช่าหาแบบระมัดระวัง ฝากไว้อีกหนึ่งเพจแล้วกัน ฝากไว้อีกหนึ่ง นะครับร้านวัตถุมงคลแล้วกันก็คืออั้มเองฮะพระใหม่ นะครับ แล้วเจอกันนะครับ มีไลฟ์สดทุกวันนะครับทางเพจ Facebook สวัสดีครับ